โรค MIS-C โรคในเด็กที่หายป่วยจากโควิด สิบเก้า สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกันกับข่าวสั้นกรมควบคุมโรคนะคะ วันนี้มาทำความรู้จักกับโรค MIS-C หรือ Multisystem Inflammatory Syndrome in Children ค่ะ เป็นโรคอุบัติใหม่ที่อาการคล้ายคลึงกับโรคคาวาซากินะคะ มักพบในผู้ป่วยเด็กโตค่ะ เป็นโรคที่เกิดจากการอักเสบในอวัยวะทั่วร่างกายนะคะ พบในเด็กที่มีประวัติการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ อาการก็ประกอบไปด้วยมีไข้สูง ผื่น ตาแดง ปากหรือลิ้นแดง มือเท้าบวมแดง และอาการต่อมน้ำเหลืองโตนะคะ ที่บริเวณคอคล้ายคลึงกับโรคคาวาซากิ ถ่ายเหลว ปวดท้อง อาเจียน รวมไปถึงอาจทำให้ผู้ป่วยเกิดอาการช็อกหรือเสียชีวิต หากผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะผู้ปกครองนะคะจึงควรเฝ้าระวังอาการของเด็กหลังหายป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า อย่างใกล้ชิดนะคะ หากเด็กมีอาการคล้ายคลึงกับโรค MIS-C ผู้ปกครองควรพาพบแพทย์โดยทันทีค่ะ สามารถติดตามข่าวสารและสาระดีๆทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคได้นะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ